สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับพวกเรา The Macho นะครับ
The Macho
วันนี้ก็
ครับผม
มาพูดเรื่องความสัมพันธ์กันเหมือนเดิม
อ่า
โดยที่วันนี้เนี่ยเราคุยแบบระดับการแบบจีบการเลือกไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
วันนี้เราจะพูดเรื่องผู้หญิงเนี่ยคาดหวังอะไรจากการไปเดทครั้งแรก
เออ อันนี้น่าสนใจนะครับ
โดยที่ถ้าบอกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยก็คาดหวังแหละว่าผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นผู้นำในการแบบว่าพูดเรื่องการเดท
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การแบบว่าชวนเธอไปเดท
อ่า
การวางแผนเดท
ครับผม
การไปรับไปส่งทุกอย่างมันคือการแสดงออกเรื่องแบบเหมือนความใส่ใจในการจะพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเอง
อ่า
โดยที่การที่เรามาพูดวันนี้เนี่ยก็แน่นอนมาจากผลวิจัยนะครับ
ครับผม
โดยที่ผลวิจัยเนี่ยต้องบอกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่แปลว่าผู้หญิงทั้งหมดนะครับแต่ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ละกันมันเกิดขึ้นมานะครับ
อืม วันนี้เราก็มี 7 ข้อนะฮะ ที่เราจะมาแนะนำกันดูนะครับผม
เขาบอกว่าผลวิจัยมันเป็น7ข้อที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆที่ผู้หญิงคาดหวังละกัน
อ่า
อ่ะมาเริ่มที่ข้อแรก
ครับผม
คืออย่างที่เราบอกไปเรื่องของการวางแผนเดท
ครับผม
ผู้หญิงเขาจะมองว่าผู้ชายเนี่ยใส่ใจกับการไปเดทครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการวางแผนเดทนี่แหละ
อืม
ถ้าสมมติว่ามาถึงเราคุยกันแล้วบอกว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
เออ
แล้วก็แบบว่าผู้หญิงก็ไปไหนกันดีผู้ชายก็แล้วแต่เธอสิอะไรเงี้ยอันนี้คือการแบบว่าการไม่ใส่ใจอ่ะ
อ่า นั่นแหละ ครับผม
มองว่ามันแบบสำคัญแค่ไหนเราควรจะวางแผนคร่าวๆไว้สักหน่อย
อืม
หรือไม่ถ้าเป็นบางพวกที่แบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเราไปกับผู้หญิงที่เขาแบบว่าสติ๊กมากๆหรือแบบใส่ใจมากๆก็แบบบอกแผนไปเลย
เออ อืม
แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบมันดูแบบว่าแบบจัดเจนเกินไปแบบจัดการเกินไปอะไรอย่างนี้แล้วกัน
เออฮะ อืม
ก็อาจจะแบบเผื่อแผน A แผน B ไว้แล้วบอกว่าทุกอย่างปรับเปลี่ยนได้นะ
ถูกต้อง อ่า
ก็ดูใส่ใจ
ใช่นะครับ ก็วางแผนกันดีๆว่ามีช้อยให้เลือกซะหน่อยแล้วกันนะครับผม ข้อที่2นะครับคือรูปลักษณ์ที่ดี
นะ
แต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ก็ง่ายๆ หัวข้อนี้คือผู้หญิงอ่ะบางคนอ่ะเขาไม่ได้มองที่เราที่หน้าตาหรอก เขามอง การแต่งตัวด้วย
ส่วนมากผู้ชายชอบกังวลเรื่องหน้าตาว่าวันนี้แบบเราหล่อหรือยังดูดียังอะไรอย่างงี้
เฮ้ย แต่เกิดหน้าเราแบบดีแล้วนะ แต่แบบการแต่งกายเรายังไม่ได้เนี่ยก็ไม่ผ่าน
สมมุติเราหล่อเหมือนแน็กชาลีแล้วกันว้าว
ใส่คอกระเช้ามา ใส่คอกระเช้ามาเดทก็ไม่ได้นะ
เมื่อกี้ยกตัวอย่างได้ดี
น้องแน็กน้องแน็ก
ได้ดี
น้องแน็ก เฮ้ย น้องแน็กน่ารัก
ก็บอกว่าให้ใส่ใจเรื่องความสะอาดสะอ้านดูแลความสะอาดให้ดีตัดเล็บไหมตัดเล็บ
ใช่ แค่นั้นเอง ด้วยนะ ตัดเล็บ คือเสื้อผ้าหน้าผมอ่ะ คือองค์ประกอบรวมเลยล่ะ ตัดเล็บควร
ข้อนี้เป็นข้อเดียวเลยนะตั้งแต่สมัยม.ต้นนะแบบว่าไปกับเพื่อนผู้ชายแล้วแบบเฮ้ยทำไมมึงแบบต้องแต่งตัวดูดีขนาดนี้แบบ
อืม
วันเสาร์อาทิตย์แบบเรามาโรงเรียนอะไรเงี้ยบอกอ๋อมาเจอผู้หญิงก็เลยต้องแต่งตัวดูดีเนี่ยพ่อสอนไว้ว่าเนี่ยไปเจอผู้หญิงให้ตัดเล็บด้วยอันนั้นมันฝังใจเลยแบบเฮ้ยมันใส่ใจมากคือพ่อสอนแบบละเอียดมากบอกเฮ้ยตัดเล็บสักหน่อยอะไรเงี้ย
เออ เออ อืม เออ แต่เรื่องจริงบางทีเราแบบไปทำกิจกรรมอะไรมาแล้วเล็บเราอาจจะสีดำอะไรเงี้ย คือจบแล้ว กินข้าวกันก็ไม่สนุกแล้ว
ตอนนั้นถามเพื่อนตัดเล็บเกี่ยวอะไรวะ
เออ นั่นแหละ
เพื่อนบอกว่าใช้มือ
<laughs> ในการกินอาหารร่วมกันเช่นจกข้าวเหนียวส้มตำอย่างนี้
เออโอ้โห โอ้โหแหมเว้ยยงให้ดูดี
เอาอ้อมไป
พ่ออาจจะสอนอีกแบบนึงแหละแต่เข้าใจเจตนาพ่อแล้วพอโตขึ้นเข้าใจเจตนาพ่อแล้ว
<laughs>
เออ
นะครับข้อต่อไปนะข้อที่3นะฮะอันนี้สำคัญมากนะครับการตรงต่อเวลา
อ่า อ่า เออ
นะครับนัดต้องเป็นนัด
อืม
บางทีนัดแล้วมาเลทนี่ผู้หญิงเขามองเลยนะ
อืมบางทีแบบว่าเราอาจจะมองแค่แบบเอ้ยก็สายแค่แบบ5 นาที10 นาทีเออแต่ว่าผู้หญิงเขาก็มองละเอียดนะถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งแบบว่าอ้าวถ้าสมมติว่าสายแค่5
10 นาที ครับผม
นาที10 นาทีได้ทำไมไม่มาให้เร็วขึ้น5 นาที10 นาทีอ่ะ
เอ
เออเห็นไหมมันมีผลนะการแบบแม่งต่างกันเสี้ยววินาทีแต่มันมีผลนะ
อจริง เฮ้ยแต่จริงๆแต่ผมอะเดี๋ยวนี้ตั้งเป็นเวลา
เออ
ยอไทม์เลยนะ
ยอ time เลยนะ
ใช่
กี่ล่วงหน้ากี่นาที
15
โอ้โห
คือนาฬิกาคนส่วนใหญ่อาจจะตั้งไว้แบบตรงตัวใช่ป่ะก็คือตามมือถือตามอะไรมันคือมันตรงอยู่แล้วแต่นาฬิกาข้อมือผมจะบวกไป15
อ่า เออ เออ คนอื่นไม่รู้แหละ on time เราแบบว่า in time แน่นอนตรงเวลาเกินเวลาก่อนแน่นอน
คือ ใช่บางทีเราก็โลกอ่ะเฮ้ยโหมันอ๋อมาก่อนว่ะ
เอ อ เออ
มาก่อนช่วยได้
อ่า
นะฮะก็ตั้งเวลาเป็นชื่อคุณเองแล้วกันอย่างเช่นปอมไทม์
ปอม time ก็ล่วงหน้าสักประมาณ2 ชั่วโมง
<laughs> ไปรับลูกไหมเนี่ย
ตื่นตี 3
ตี 3นัดเดทกี่โมงครับ9 โมงเช้า
เออ 9 โมงเช้าเตรียมตัวลุกขึ้นมาตัดเล็บแล้ว
แต่แล้ว แว็กขน
โอ้ยลงรายละเอียด
ลงรายละเอียด
เออ
เดทแรก
อ๋อเดทแรกอ่ะเดทแรกไง
เด็ดแรกไงเด็ดแรกไงเออเด็ดแรกไง
ต้องเตรียมตัวตื่นเต้น
เออ2 ชั่วโมงที่ดูแบบว่ากระตือรือร้นมากอ่ะ
ฟังดูเหมือนไม่ได้เดทแรกไงก็ไม่รู้
เหมือนเตรียมตัวยังไงก็ไม่รู้
นัดไปเดทกันนะไปเดทเออ
นัดไปเดทมารอเลยนะ
มารอแล้วมารอแล้วเออ
ห้างยังไม่เปิดเลย
คือเหมือนรอเชือดอะ
เออ ข้อต่อไปอันนี้เนี่ยบางคนอาจจะมองข้าม
ครับผม
นั่นก็คือการสุภาพต่อพนักงานบริการ
บริกรที่เราไปร้านอาหารนั่นแหละ
เออ อ่ะเขาบอกว่าคือผู้หญิงเนี่ยอาจจะมองว่าการที่ผู้ชายเนี่ยสุภาพกับพนักงานที่เขามาบริการเอามองงี้แล้วกัน
อืม ครับผม
บางทีเราต้องบอกว่าในสังคมปัจจุบันเรามองว่าเอ้ยคนเท่ากันใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่เขามาให้บริการเราเหมือนพวกพนักงานอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเราเป็นลูกค้าเขาจะบริการให้เราแบบเหนือกว่าอีกข้างหนึ่งบางคนอาจจะรู้สึกแบบชินชากับความรู้สึกนี้แต่ว่าต้องบอกว่ากับคนที่แบบว่าการปฏิบัติตัวกับคนที่เขาแบบว่าอยู่อีกเลเวลหนึ่งต่ำกว่าแล้วกัน
อ่า ครับผม อืม ใช่ อืม ครับผม
เรามองไม่เห็นหรอกว่าคนปฏิบัติตัวคนสูงกว่าเขาเป็นคนไงแต่ว่าคนที่แบบตัวคนที่ต่ำกว่าแล้วแบบว่าสุภาพกับเขาเนี่ย
อ่า
ผู้หญิงเขาก็จะมองนะว่าเอ้ยอันนี้คือในอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสที่เวลาเขาปฏิบัติตัวต่อคนรักเนี่ยจะปฏิบัติตัวยังไงเออนั้นก็เป็น
เออ
first impression ในเดทแรกเหมือนกัน
ใช่ถ้าคุณปฏิบัติกับพนักงานหรือคนอื่นทั่วไปแล้วกัน
อืมอืมอืม
ดีผู้หญิงก็จะมองว่าเนี่ยฉันฝากอนาคตไว้ได้แต่ถ้าเกิดคุณปฏิบัติไม่ดีปุ๊บเขาจะมองอีกแบบแล้วว่าเฮ้ยฉันน่าจะฝากชีวิตให้เขาไม่ได้ว่ะ
เออ เออ
เพราะไม่รู้ว่าเธอจะร้ายกับฉันวันไหน
เออเฮ้ยมีอย่างหนึ่งได้ยินมาตั้งแต่ตอนสมัยแบบเรียนก็คือการปฏิบัติตัวกับเด็ก
อ่า อ่า
สมมติเจอเด็กเงี้ยเออเราแบบว่าเล่นกับเด็กแบบไหนการแบบว่าบางทีแบบเห็นเด็กแล้วแบบไปแกล้งเด็กไปแบบตบหัวเด็กอะไรเงี้ยบางทีอาจจะเห็นเด็กแบบว่าแบบมันซนอ่ะ
อ่า ครับผม เอ็น อ่า
เออแบบว่าแกล้งเด็กเลยแอบดึงเกง
บ้าเอ็นดูนี่แบบเอ็นดูเอ็นด
เนี่ยูเออโอ้โห เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
แต่มันมีผลนะเพราะว่าตอนสมัยเรียนก็จะมีรุ่นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยชอบผู้ชายที่แบบเล่นกับเด็ก
ครับผม อ่าอ่า
เพราะว่าเขามองไปถึงอนาคตว่าแบบเฮ้ย
ถ้ามีลูก
ถ้ามีลูกใช่เขามองไปถึงมีลูกเลยถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้มองไงนะแต่ว่าการที่ผู้ชายแบบเล่นกับเด็กแล้วสุภาพกับเด็กสุภาพกับคนที่แบบเป็นบริกรอะไรเงี้ยมันดูเป็นคนแบบไหนอ่ะ
เออ ครับผม อืม ครับผม อ่าดูเป็นคนจิตใจดีจิตใจดี
เล่นกับเด็กเล่นกับหมากับแมว
เออ
อย่างเงี้ยไหม
คือแบบเจอแมวเจอหมาเนี่ยก็แบบให้ข้าวหมาแย่งเออ
อยู่ระหว่างทางนี้แย่งข้าวหมา
แย่งข้าวหมามั่งให้ข้าวหมามั่งแย่งกันไปกินกันไปสนุกสนานหนุบหนับ
ดูเป็นคนรักสัตว์
ดูรักสัตว์
ดูเป็นคนเลเวลเดียวกับสัตว์
<laughs> ดูหนุบหนับดี
ไปคาเฟ่แบบหมาคาเฟ่แมวเจ้าของร้านมองหน้าแล้ว มันเป็นแย่งหมากูหมดเลยวะ
<laughs> หิว
เดี๋ยวคุณลูกค้าคะ
<laughs>
สั่งอาหารเพิ่มเลยอ๋อผมสั่งกาแฟไปแล้วไม่ใช่ค่ะหมายถึงอาหารหมาอาหารแมวอ่ะ ถ้าจะสั่งมากินเองอะไรนี้สั่งกินเองแยกด้วย
อ่า ตับบดก็อร่อยดีนะ <laughs> ก็เป็นความสุภาพต่อบริกรหรือคนอื่นหรืออาชีพอื่น
นะ อ่ะ
ด้วยกัน
ข้อต่อไปข้อที่5ข้อที่ 5นี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งของเป็นแบบข้อถกเถียงของยุคสมัยเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
ก็คือเดทแรกใครควรจ่าย
เออ โอ้นี้อันนี้มีเถียงกันเยอะในโลกโซเชียลเนาะ
สมมุติว่าดึงว่าแบบว่ามาตรฐาน standard ก่อนเลยนะ
ครับผม
ผู้ชายจ่าย
อ่ะเดทแรก
ดีกว่าชัวร์กว่าแน่นอนกว่าไม่ต้องมาแบบว่าจบเดทแล้วแบบเฮ้ยเขาไปเมาส์กับเพื่อนบอกเฮ้ยผู้ชายบอกว่าแบบหารครึ่งนะอะไรเงี้ย
อ่า
ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้คนจะมองว่าหารครึ่งก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเดทแรกนะ
อืม ครับผม
ให้เขาประทับใจไว้ก่อน
อ่า
เราก็ไม่ต้องเลือกร้านที่มันแพงมากไง
อ่า
เราเลือกร้านที่แบบเป็นเลเวลเราปกติแต่ความจริงการที่จะไปออกเดทกับใครเราอาจจะต้องแบบว่าศึกษากันสักระยะนะว่าแบบเคมีเขาเราเลเวลของเขากับเราไลฟ์สไตล์
เออ ครับผม เออเป็นยังไงอืม
พอกันหรือเปล่าบางทีแบบว่าบางคนแบบชอบแบบเลเวลห่างเลยอย่างยอสมมติว่าแบบโอ๊ยผมแบบชอบเด็กนักศึกษามากครับ
ครับผม ครับผม
พาน้องนักศึกษาเที่ยว
หมูกระทะครับ
เอ้ย
เออข้างมอมาดิเออใช่ไหม
อ่ะก็อย่างงี้ก็อาจจะแนวนึงแต่ว่าผู้หญิงก็มองแบบบางคนอาจจะบอกเอ้ยไม่ได้ไม่เป็นไรอยู่กับพี่ไม่ได้เจอกันบ่อยนะ
อ่า
แต่ถ้าเจอกับพี่ชีวิต luxury ตลอด
luxury ตลอดนะเออ
อะไรอย่างงี้
เออเออ
ซึ่งแบบว่าก็อีกแบบหนึ่งก็ต้องดูว่า <coughs> เลเวลเป็นไงอย่างยอบอกว่าถ้าสมมติเอ้ยไปเราไปกับเด็กเงี้ย
เป็นยังไง เออ
อันนี้จ่ายแน่นอน
อ่าแน่นอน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 
จ่ายแน่นอนถ้าเลเวลเราอายุต่างกันเยอะมากแต่ถ้าแบบอายุเท่าๆกันบางทีเขาก็อาจจะมองว่าแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้แบบว่าเขาแบบประพฤติยังไงบางทีแบบว่าบอกหารซึ่งแบบเฮ้ยวัยทำงานแล้วเราไม่ใช่แบบคนที่จะต้องมาหารแล้วนะเราควรจะแบบว่าแบบบางเรื่องก็สปอร์ตได้ก็ควรสปอร์ตนะอะไรเงี้ย
ใช่ อืม อืม เออ ครับผมก็คือครั้งแรกอ่ะก็เปย์เถอะเพื่อสร้างความประทับใจไปก่อนเพราะในครั้งต่อไปอ่ะจริงๆแล้วผู้หญิงอ่ะเขาอาจจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเธอเธอเลี้ยงฉันอ่ะคือสลับกันอยู่แล้ว
อืม เออ
เออประมาณนั้นเอง
เอาไม่สลับอ่ะ
ฮะ
เราสร้าง standard ไว้ถ้าเขาแบบไม่สลับนะ
อ่ะถ้าเกิดสัก ก็ได้ก็คือแบบเธอจะจ่ายปุ๊บเราก็แบบมีข้อความที่บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเธอเลี้ยงไง
เออ เออ เอ
แต่พอมาถึงรอบหน้าจริงเราก็จ่ายให้เหมือนเดิม
อ เออ
ก็ได้ก็แล้วแต่
โอ้นี่เป็นคนสปอร์ตนะแบบแอบปล่อยว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวรอบหน้าเธอค่อยเลี้ยงรอบนี้เราแบบจ่าย
อ่า เออ อ่า ใช่
ดีมาก
ก็แล้วแต่คือต้องมองอย่างนี้แล้วกันในสถานการณ์ปัจจุบันน่ะขึ้นอยู่กับมุมมองของทั้งสองฝ่ายแล้วกัน
เออ เออ สภาวะเศรษฐกิจนะจริงๆจริงๆ
ใช่เออเพราะบางทีเราจะมาเป็นเดอะแบกคนเดียวมันก็กินแกลบนะ
อืม เออ เออ
เออ อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คุยกันแล้วกัน
แต่ประเด็นไลฟ์สไตล์นะไลฟ์สไตล์ถ้าสมมติว่าไลฟ์สไตล์แบบว่ามันโอเคอย่างเงี้ยการไปแบบว่าไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยมันก็จะเลเวลแบบเบาๆไม่แรงมาก
ใช่เป็นไลฟ์สไตล์ อืม เอออืม
ถ้าสมมติว่าใครแบบว่าไปแบบไปเที่ยวครั้งแรกแล้วแบบประเดิมเลยฟู่ฟ้าเลยอะไรเงี้ย
เออ
ก็สร้างมาตรฐานบางอย่างน่ากลัวไว้เหมือนกันนะแต่ไปเดทเราคงแบบเราไม่น่าจะเลือกสถานที่อย่างนั้นอ่ะมันน่าจะเป็นโอกาสพิเศษหน่อยไม่งั้นถ้าเลือกแบบนั้นเป็นที่เดทที่แรกนะเวลา
เออ ครับผม เออ ครั้งต่อไป
คบกันเลเวลต่อไปการสร้างแบบเวลามีสถานการณ์พิเศษเนี่ยจะลำบากนะ
ถูกต้องนั่นแหละโอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวเย็นนี้พาบินไปกินติ่มซำที่ฮ่องกงแล้วกัน
สุดยอดเลย
แล้วเดี๋ยวคืนนี้กลับมานอนบ้านไม่เป็นไร
บินไปเลยเหรอ
ก็นอนบ้านอะไรอย่างงี้แป๊บแบบห้อง
สบายมาก จองตั๋วรถทัวร์แล้ว
<laughs> ไปลงไหนวะน่ะไปลงไหนวะ
ฮ่องกงไหนนะ
นะครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ฝากไว้ต่อไปข้อที่6นะฮะความสามารถในการตั้งคำถาม
เฮ้ย
หรือการชวนคุยนั่นเอง
ถูกต้องถูกต้องชวนคุยให้เก่งคือเมื่อเรารู้จักจากเทปก่อนๆเนาะไปรู้จักกับเฟซเขาแล้วทักเขาแล้วใน
การชวนคุย
inbox แปลว่าเราต้องมีข้อมูลอะไรกับเขาบ้างเขารักอะไรชอบหมาชอบแมวเล่นดนตรีเล่นเกมชวนคุยเข้าไป ใส่ข้อมูลเข้าไปเยอะ
เดทแรกเข้าเกมเลยเธอเอาวี
ๆมาเธอแทงนะเธอแทงนะ
โหยอยู่ด้วยกันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม
พนักงานเดินมา
ร้านปิดแล้วค่ะอะไรเงี้ย
ครัวปิด 3 ทุ่มค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ชวนคุยชวนตั้งคำถามมันจะได้ไม่เกิดอาการ dead air บนโต๊ะหรือบนสถานที่ที่หนึ่งที่เราไปอยู่ด้วยกัน
บางทีการตั้งคำถามมันไม่ใช่เรื่องแค่ว่าแบบการชวนคุยนะมันเป็น
ครับผม
กระตุ้นให้เขาพูดเรื่องตัวเขาออกมาเราได้รู้จักตัวเขามากขึ้นด้วยอะไรอย่างงี้
ถูกต้อง ถ้าย้อนกลับไปดู EP ก่อนๆก็คือ100คำถามอะไรนะ100 คำถาม
100 คำถาม คุยแม่งเรื่องซีเรียสทั้งนั้นเลย คำถามท้ายๆนี่ก็คือแบบว่าคุยกันนานสักพักแล้วนะ
คุยกันนาน อะไรอย่างนี้ก็คืออย่างที่พี่ปอมว่าคือเขาจะได้เปิดเผยข้อมูลออกมา ชวนคุยนะไม่ใช่ไปตั้งคำถามแบบว่าไปไหนมา ไปกับใคร
นี่ชวนคุยเหรอนี่มึงสอบกูวะเนี่ย
คือต้องอธิบายก่อนว่าการตั้งคำถามเนี่ยไม่ใช่จี้อย่างนั้นนะคือ
แหมเห็นหน้าลุงคนหนึ่งลอยขึ้นมาเลย
<laughs> คือการตั้งคำถามแบบเรื่องทั่วไปเฮ้ยเธอชอบไปเที่ยวที่นี่ไหม
อ๋อ
อะไรแบบนั้น
ชอบไปเที่ยวที่นี่แต่ทำไมเธอชวนมาที่นี่เหรอ
นั่นน่ะสินะมีการเริ่มคุยต่อ <laughs> คุย
นั่นน่ะสินะ
เริ่มงงกันไปครับผม
สุดท้ายข้อ7นะครับข้อ7นี้เป็นเหมือนการดับข้อก่อนหน้าที่เราพูดมา
เป็นยังไงฮะ
ก็คืออย่าเล่นใหญ่เกินไปเพราะมันดูไม่จริงใจ
ครับผม
ชวนไปกินแบบว่าติ่มซำกันไหมครับ
ไปที่ฮ่องกงบินไปฮ่องกงแค่หน้าปากซอย
อย่าเล่นใหญ่เกินไปก็คืออย่างที่บอกเนี่ยคือผู้ชายหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าผู้หญิงเนี่ยเขาชอบความแบบว่าฟู่ฟ้าหรูหราไงประทับใจครั้งแรกต้องประทับใจแน่นอน
ประทับใจเลยอย่างนั้น ไม่ใช่
ไม่ใช่ขนาดนั้นแบบเปิดมาเดทแรกปุ๊บดอกไม้ช่อเท่านี้
โอ้โหเท่านั้นแหละ
ประทับใจแน่นอน
standard ขั้นเราไป
ไม่ใช่ผู้หญิงอาจจะแบบว่าจบครั้งนี้แล้วไม่มีครั้งหน้าแล้ว
ใช่ใช่มันจะมีผู้ชายบางประเภทที่แบบ เซอร์ไพรส์เล่นใหญ่จนเกินเบอร์จนแบบไอ้เหี้ย เพิ่งเจอกันครั้งแรกนึกออกไหมอะไรเงี้ย
ผู้หญิงหนีครับ
จากที่แบบว่าผู้หญิงแม่งจะประทับใจกลายเป็นว่าผู้หญิงแม่งรู้สึกอาย
เออ
เจออะไรแบบนี้
กำลังดีกำลังดีนะ
ยิ่งต่อหน้าสาธารณชนด้วยป่ะ
ใช่เลย
ใช่ไหม
อย่าไปเซอร์ไพรส์แบบสุ่มสี่สุ่มห้า
มีเซอร์ไพรส์มาสุ่มสี่สุ่มห้า
เดินมานึกว่าจะตกใจเซอร์ไพรส์เปล่าเอ้าเฮ้ยหนี หนี
ชิ่งดีกว่าเห็นมองไกลๆอุ้ยแม่งถือดอกไม้ช่อใหญ่ว่ะ
ของกูแหละแต่ไม่ใช่กู
SMS ไปแล้ว วันนี้แบบแมวที่บ้านไม่สบายไว้เจอกันอีกทีคราวหน้านะ
<laughs> ถือ marker เลย อะไรอย่างเงี้ยคือพยายามอย่าเล่นใหญ่คืออย่างที่พี่ปอมบอกตั้งแต่ช่วงกลางๆแล้วว่าศึกษาตัวตนกันให้ดีก่อนเป็นไลฟ์สไตล์เป็นยังไง เขาเป็นยังไงแล้วค่อยแบบ ค่อยๆเริ่มไม่ต้องใหญ่มากแต่แบบโอกาสพิเศษค่อยๆหรูหราฟู่ฟ้าก็ได้
แต่เช็คดีๆนะเขาชอบเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ใช่สมมุติว่าเดทเนี้ยก็คือ ทานอาหารที่แบบร้านธรรมดาก่อนร้านธรรมดาคาเฟ่นู่นนี่นั่น
ไม่แต่อย่างที่บอกเราพื้นฐานก็คือแบบเราศึกษาไลฟ์สไตล์กันก่อนดูก่อนว่าแบบนี้ชอบไหมไม่ชอบไหมบางทีการมาสมมติว่ามาเดทแรกเนี่ยอาจจะคุยก็ได้นะเฮ้ยแบบชอบบรรยากาศร้านแบบนี้ไหมครั้งหน้าเราลองไปที่ร้านแบบนี้ดูแทนดีกว่าไหมเป็นการต่อยอดว่าเอ้ยเดี๋ยวมีครั้งต่อไปนะครั้งนี้ถ้าสมมติว่า100คะแนนเนี่ยได้สัก80คะแนนไม่เป็นไรครั้งหน้าเดี๋ยวก็แก้ตัวกัน
นั่นแหละแล้วคือพอโอกาสพิเศษอ่ะเราค่อยแบบเฮ้ยไปล่องเรือหรืออะไรสมมุติก็ทำได้ก็คือใหญ่
เช่าเรือยอชต์ไปละ
กี่ลำ
เด็กสองคนมึงเช่ากี่ลำ
7 ลำไปเลย
7เรือยอชต์เลยเหรอวะเนี่ย เดทเสร็จไปเลย
มันปูมา
ปูมาขนาดนี้
ปูมาไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
ก็ต้องบอกนะว่าที่เราพูดกันนี้7ข้อเนี่ยคือมันเป็นผลวิจัย
ครับผม
แล้วก็เก็บมาจากข้อมูลผู้หญิงส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงทั้งคนคือผู้หญิงส่วนใหญ่
ใช่
นั้นก็ศึกษาดูกันดีๆแล้วก็หยิบไปใช้กันเลือกไปใช้กันนะครับ
ครับ มันเป็นการคาดหวังพื้นฐานเท่านั้นนะครับก็คือควรใช้ โถ่อุตส่าห์เตรียมมาควรใช้จักรยานในการรับชม
โอ้ยโอ้ยไม่โอ้ยตลกมากก็เก็บไปเล่นเองไม่ต้องโยนให้คนอื่นเล่นก็ได้
อุตส่าห์เตรียมแต่ตอนต้นรายการนะ
โอเคครับก็วันนี้สำหรับใครนะครับที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ของ The Macho นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ทุกช่องทางไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้